สวัสดีค่ะ หนูชื่อแพรนะคะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปี ช่วงหลังๆมา หนูเข้ามหาลัยที่ที่หนึ่ง แต่ว่ามันเป็นช่วงปิดเทอม หนูเป็นลูกคนเดียวค่ะ อยู่กับพ่อ พ่อเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะคุณแม่ ทิ้งไปกับผู้ชายคนอื่น และมีครอบครัวไปแล้ว ทำให้หนูอยู่กับพ่อรู้สึกเหงามากๆเลย จนตอนนี้โต คุณพ่อก็ยังเป็นห่วง พ่อไปทำงานที่ต่างจังหวัด และโทรมาบอกว่า แพร พ่อเป็นห่วงลูกนะ ทำอะไรอยู่ ตอนนี้เล่นโทรศัพท์แล้วก็ดูทีวีไปเรื่อยนะคะพ่อ ถ้าอย่างนั้น ลงมาข้างล่างหน่อย พ่อมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ อะไรคะ หนูตื่นเต้นมากๆเลย จึงได้รีบเดินมาข้างล่าง บ้านหลังสองชั้นขนาดกลาง ที่คุณพ่อหาเงินมาด้วยน้ำพักน้ำแรงและสร้างมันมา หนูรีบเดินลงมา และเปิดประตูบ้านออก และก็เจอ ลุงเจต สวัสดีจ้ะแพร ลุงเจต เป็นผู้ชายที่หนูรู้จักและรักคนหนึ่ง เพราะลุงเป็นเพื่อนพ่อ เป็นรุ่นพี่ก็ว่าได้ค่ะ ลุงทำงานดี และก็ยังไม่มีครอบครัวด้วย ลุงเจตมาได้ยังไงคะ พอดีลุงได้ยินว่าแพรอยู่คนเดียว ลุงก็เลยจะมาอยู่เป็นเพื่อน เป็นไง ดีใจไหมล่ะ ดีใจสิคะ งั้นเชิญลุงเข้าบ้านก่อนค่ะ แล้วนี่ซื้ออะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะคะเนี่ย ก็เราสองคนจะมีปาร์ตี้กันไง เดี๋ยววันนี้ลุงลงมือทำกับข้าวเอง แต่แพรต้องเป็นลูกมือลุงนะ ได้สิคะ แพรพร้อมจะช่วยเสมอค่ะ หนูรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เพราะตอนนี้เสื้อผ้าที่ใส่อยู่ มันตัวบางและสั้นเหลือเกิน และหนูก็เดินลงมาพร้อมกับเสื้อยืดกางเกงยีนขาสั้น แต่มันก็ไม่ได้บางเหมือนชุดแรก หนูเดินเข้าครัว พร้อมกับมีลุงเจต ที่ทั้งสูงทั้งล่ำ ผิวขาวหน่อยๆ กำลังลงมือทำกับข้าวและล้างผัก แพรจ๊ะ ช่วงนี้การเรียนเป็นยังไงบ้าง ดีหรือเปล่า ก็เรื่อยๆค่ะลุง ตั้งใจเรียนนะ จบไปนะ จะได้มีงานดีๆทำ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ลุงนี่ยังเหมือนพ่อหนูเปียบเลย แง่สิ ก็ลุงเป็นพ่อคนหนึ่งของเรานี่ คำพูดของลุงทำให้หนูต้องหุบยิ้ม มีอะไรเหรอ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ ลุงคะ ช่วงหลังๆมาทำไมลุงไม่มาหาหนูบ้างเลยคะ ไม่คิดถึงหนูกับพ่อหรือไง อืม จะบอกว่าไม่คิดถึงมันก็ไม่เชิงนะ พอช่วงหลังๆมา ลุงมีครอบครัวแล้ว อะไรนะคะ พ่อไม่ได้บอกหนูเหรอ ว่าปีที่แล้วลุงแต่งงาน ไม่ได้บอกค่ะ ลุงแต่งงานทำไมไม่บอกหนูคะ ก็ลุงบอกพ่อหนูไปแล้ว แล้วพ่อทำไมไม่บอกหนูล่ะ ลุงก็ยังรอนะว่าหนูจะไปแสดงความยินดีกับลุงไหม แต่ก็ไม่เห็นหนูเลย คุณพ่อนะคุณพ่อ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยคะ หนูไม่เข้าใจเลย สงสัยกลัวว่าหนูจะเสียใจแล้วมั้งที่ลุงแต่งงาน ทำไมต้องเสียใจด้วยคะ ในเมื่อเราไม่ได้เป็นอะไรกัน หนูทำท่าทางงอนๆ และลุงก็ยิ้มออกมา แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ ตอนนี้ลุงกับเขาหย่ากันแล้ว อะไรนะคะ ลุงแต่งงานได้แค่ปีเดียว ก็หย่าแล้วจริงเหรอคะ ถ้าเข้ากันไม่ได้ ก็ต้องรีบหย่าสิ และตอนนี้ลุงก็เริ่มจะแก่แล้วด้วย แก่อะไรคะ พ่อเพิ่งจะสามสิบแปดเอง ลุงก็แค่สามสิบเก้า แถมดูหน้าตาลุงสิ ไม่เห็นจะแก่ตรงไหนเลย หนูพูดทำให้ลุงหัวเราะลั่น เออลุงคะ ลุงบอกหนูได้ไหม ทำไมต้องรีบแต่งแล้วรีบหย่าคะ ไม่ได้ศึกษาดูใจกันหรือไง จะว่าใช่มันก็ใช่นะ ตอนที่ลุงคบกับเขา เราใช้เวลาไม่นาน จู่ๆ เขาก็อยากให้ลุงไปสู่ขอเขาแต่งงาน แต่พอแต่งงานกันไปแล้ว ก็เริ่มเข้ากันไม่ได้ เขาเป็นคนเจ้าระเบียบมาก บ้างานสุดๆเลยล่ะ จริงเหรอคะ ต่างกับลุงมากเลยค่ะ ลุงทั้งดื่มเก่ง แล้วก็เที่ยวเก่ง นี่นี่นี่ให้มันน้อยๆหน่อย ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ลุงเอ็ดหนู พร้อมกับยิ้มออกมา ในขณะที่เราสองคนกำลังนั่งทำกับข้าวด้วยกัน ครัวแบบโบราณที่พ่อของหนูอนุรักษ์เอาไว้ ลุงเจก็เองก็ยังชอบ เขาเป็นคนชอบทำกับข้าว และเป็นคนชอบสังสรรค์ หรือว่าการที่เขาหย่ากับภรรยาเก่า จะเป็นเพราะว่าชีวิตมันส่วนคนละทาง ลุงอยู่กับเขานะ แทบจะไม่ได้คุยกันเลย จริงเหรอคะ ปีกว่าเนี่ยนะคะ แทบไม่ได้คุยกัน แล้วเมียเก่าลุง อายุเท่าไหร่คะ มากกว่าลุง ฮะ เขาอายุมากกว่าลุง มากกว่าแค่สามปีนะ แต่เขาไม่ได้ดูแก่หรอกนะ เขาดูสวยเลยทีเดียว แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่มาก ลุงเลยคิดว่าถ้าแต่งงานกับคนที่มีลักษณะแบบนี้ ก็คงจะอยู่กันได้ยืด แต่พอแต่งไปแล้ว ดูสิ ก็อยู่กันไม่ได้เลย แล้วเขาไม่ว่าเลยเหรอคะ ที่หย่ากัน จะว่าอะไรล่ะ เราสองคนลงความเห็นด้วยกันแล้ว ว่าไม่สามารถอยู่ต่อได้ และเราสองคนก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะ ยังติดต่อกันไปไหนมาไหนเลย นี่ดูสิ เขายังส่งไลน์มาปกติเลย แต่แค่สถานะมันเปลี่ยนนะ ลุงยื่นโทรศัพท์มือถือให้กับหนูดู ซึ่งเป็นไลน์ที่ภรรยาเก่าของลุงส่งมาให้ ทั้งคู่ยังคุยกันอยู่ มีแค่การเป็นเรื่องงานเท่านั้น แต่ก็มีถามว่ากินข้าวหรือยัง อะไรแบบทำนองนั้น ในขณะที่หนูกำลังฟังลุงพูด และอธิบาย เล่าเรื่องราวต่างๆที่เราไม่ได้เจอกันนาน ทำให้หนู รีบมีความคิดเห็นว่า หนูต้องคว้าโอกาสเอาไว้ให้ได้ และค่ำคืนนี้ เราสองคนก็มานั่งทานข้าวด้วยกัน แล้วก็ดูบอลไปด้วย หนูเป็นคนที่ชอบดูบอลมากๆค่ะ ลุงเจตเองก็เหมือนกัน เราสองคนเข้ากันได้ดีมากๆเลย ดูสิ ขนาดผู้หญิงอย่างแพรยังชอบดูบอลเลย แต่เขานี่นะ เขาพร่ำเพ้อแต่เรื่องงาน ฮึม ดีแล้วล่ะที่เราเลิกกัน ลุงคะ ลุงอย่าบ่นเหมือนคนแก่สิคะ เลิกกันไปแล้ว ถ้ายังบ่นหาเขาแบบนี้ แสดงว่าลุงยังรักเขาอยู่นะ ใครบอกล่ะ ลุงคงไม่ได้รักเขาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ลุงแค่คิดว่าเขาเป็นผู้หญิงที่เหมาะที่อยู่กับลุง ถ้าลุงคิดแบบนั้น ลุงจะหาผู้หญิงคนใหม่ต่อไหมคะ เผื่อว่าจะเจอผู้หญิงคนนั้น ไม่แล้วล่ะ ตอนนี้ลุงไม่ต้องการหาแล้ว ถ้าลุงอยากจะหาใครสักคน คงให้ผู้หญิงคนนั้นเข้ากับลุงได้ดีมากที่สุด และเขาก็เข้าใจลุงมากที่สุดว่าลุงเป็นยังไง และลุงคิดว่าผู้หญิงคนนั้น ใครเข้าใจลุงมากที่สุดคะ ไม่รู้สิ ตอนนี้ยังไม่มี ลุงยังไม่ได้เปิดใจรับใคร และอีกอย่าง อายุลุงก็มากแล้ว ใครจะมาสนใจล่ะ หนูนี่คะ ขนาดหนูเป็นเด็กหนูยังสนใจลุงเลย หนูว่าลุงเนี่ยทั้งเก่ง ทั้งอะไรทุกอย่าง จริงเหรอ แต่ลุงก็รู้อยู่แล้วแหละว่าแพรสนใจลุง แพรเป็นผู้หญิงคนแรกเลย ที่ลุงอยู่ด้วยแล้วมีความสุข แต่เสียอย่างเดียว แพรเป็นลูกของเพื่อนนะ เราสองคนหัวเราะขึ้นพร้อมๆกัน เหมือนเป็นเชิงว่าจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควร แต่เมื่อการหัวเราะที่เป็นการแยกแยะ มันก็ทำให้เราสองคน แทบจะเปิดใจให้แก่กันและกัน หนูเริ่มขยับเข้าไปใกล้ๆลุงเจต หน้าตาและกลิ่นกายของเขาที่หอมกลุ่น ในขณะที่เขากำลังนั่งดูบอล พร้อมกับจิบเครื่องดื่มอย่างเมามัน หนูขยับเข้าไปใกล้ๆทำให้ความอบอุ่นของเราสองคนเพิ่มขึ้น เขาหันมาเมื่อเห็นว่าหนูนั่งเข้าไปใกล้ๆชิด มีอะไรแพร หนาวเหรอ ถ้าหนาวเดี๋ยวลุงไปหยิบผ้าห่มให้ นิดหน่อยค่ะลุง ขอบคุณนะคะ หนูขอบคุณพร้อมกับทำสายตาที่อบอุ่น และลุงเจตก็เดินลุกขึ้นไปหยิบผ้าห่มบนห้องนอนของหนู ผ้าแพรผืนบาง จัดการห่มให้กับหนูเป็นที่เรียบร้อย นี่แหละค่ะ ผู้ชายที่หนูต้องการ และอยากให้เขามาอยู่ใกล้ๆ ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ดูแลหนูได้ดีเหลือเกิน ในขณะที่ความใกล้ชิดของเรามันเริ่มปะทุขึ้นมา กลิ่นกายและคำพูดหวานๆที่หยอดกันไปมา ปากที่บอกว่าเป็นลูกสาวเพื่อน และเป็นเพื่อนพ่อ มันไม่สามารถทำอะไรความรู้สึกของเราได้เลย เมื่อในค่ำคืนนี้ หนูได้ปล่อยใจและกาย ให้มันตรงตามรู้สึกและความต้องการของตัวเอง พร้อมกับลุงเจต ที่เขายัดเยียด ความเป็นสุภาพบุรุษให้กับหนู และเราสองคนก็ตัดสินใจ พร้อมที่จะบรรลุเป้าหมายไปด้วยกันในค่ำคืนนี้อย่างมีความสุขและเร่าร้อนค่ะ คืนนี้เป็นคืนแรกที่เราสองคนมีความสุขมากๆและมันไม่ใช่ครั้งเดียว แต่มันเป็นสอง สาม ครั้งเลยก็ว่าได้ จนเช้าวันต่อมา ความอายของหนูมันไม่มีเลยแม้แต่น้อย เพราะเมื่อคืนหนูได้วาดฟันฝ่ามันกลับไปหมดแล้ว ทำให้ลุงที่กำลังจ้องมาที่หนู เขาจับจ้องและยิ้มออกมาอย่างดีใจและภูมิใจ ทำไมลุงทำหน้าแบบนั้นล่ะคะ ก็ลุงดีใจและมีความสุขนี่ ที่เห็นหนูอยู่ใกล้ ลุงคะ ตอนนี้เราสองคนก็ ก็อะไร พูดออกมาเลย ลุงเนี่ย ทำไมต้องบังคับให้หนูพูดด้วยคะ ลุงไม่ได้บังคับนะ ลุงแค่ต้อน นั่นล่ะค่ะ มันไม่ต่างกันเลย ถ้าพ่อหนูรู้จะเกิดอะไรขึ้นคะ จะเกิดอะไรขึ้นได้ล่ะ ก็ต้องแต่งงานสิ ลุงพูดจริงเหรอคะ แล้วลุงจะพูดเล่นทำไม ในเมื่อเราสองคนตัดสินใจพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันแล้ว ลุงก็จะทำให้เรื่องมันถูกต้อง แต่ไม่รู้ว่าพ่อของหนูจะยอมหรือเปล่านะ ทำไมจะไม่ยอมล่ะคะ ตอนนี้หนูก็ยี่สิบกว่าแล้ว แถมลุงก็โสด แถมเป็นเพื่อนพ่อลุงอีก ลุงคะ ลุงสัญญากับหนูได้ไหม ถ้าเราสองคนแต่งงานกัน ลุงจะไม่หย่ากับหนู เหมือนภรรยาเก่าของลุง ลุงไม่มีทางหย่าแน่ ลุงรู้จักหนูมาตั้งหลายปีนะ อยู่ด้วยแล้วมีความสุข นี่ถ้าไม่ติดว่าลุงรีบแต่งงาน ป่านนี้เจ้าสาวคนแรกของลุงคงได้เป็นหนูแล้วล่ะ ถ้าต่อไป หนูขอเรียกลุงว่าพี่ได้ไหมคะ ทำไมล่ะ เห็นเมื่อคืนแล้ว ต้องเปลี่ยนชื่อเลยเหรอ ลุงก็พูดอะไรไม่รู้จักอาย เราสองคนยิ่งอยู่ด้วยกัน ยิ่งมีความรู้สึกที่สนุกและมีความสุข ในที่สุด หนูก็ตัดสินใจบอกความจริงกับพ่อ และลุงเองก็เหมือนกัน เขาขอและยอมรับว่าจะดูแลหนูเป็นอย่างดีไปตลอด และพ่อเองพร้อมที่จะยอมรับเช่นกัน พอเขาก็ยอมที่จะฝากฝังหนูให้กับลุงเจตซึ่งเป็นเพื่อนของเขาเอง เพราะเขามั่นใจว่าผู้ชายคนนี้สามารถที่จะดูแลหนูไปได้ตลอด ถึงแม้ว่าอายุเราจะห่างกันมาก แต่ความแสดงออกที่หนูแสดงออกไปนั้น มันมัดใจสามีคนนี้ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ทำให้เขาติดใจทุกวันทุกคืน และไม่สามารถจะไปหาผู้หญิงคนไหนได้เลยค่ะ